ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
งานเข้าอีกแล้ว เบลล่า ราณี หลังจากมีประเด็นดราม่ายิ่งฉุดไม่อยู่ ยืนหนึ่งเหนือดราม่าปังฉุดไม่อยู่จริงๆ สำหรับนางเอกคนสวยเบลล่า ราณีแคมเปนนะคะ หลังจากที่โดนขุดคลิปนางเอกชอบกันซีน ที่ตอนนี้นะคะขึ้นแท่นซุปตาตัวท็อปของวงการไปเลย ที่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวมีงานแน่นเอียดตลอด เจ็ด วันนะคะ เดินสายออกอีเวนต์รับทรัพย์เข้ากระเป๋าจุกๆไปเลยจ้า ถึงแม้กระแสดราม่ายังมาแรงนะคะ ก็ยิ่งทำให้นางเอกสาวเบลล่า ราณีเนี่ยขึ้นแท่นความปังดังแบบฉุดไม่อยู่ ล่าสุดนะคะนางเอกสาวเบลล่า ราณีได้ออกมาโพสต์รูปใส่เสื้อสีเขียว พร้อมระบุอีโมจิรูปนางฟ้านะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยแฟนคลับและชาวเน็ตนะคะ ก็แห่มาคอมเมนต์กัน ไอ จี แทบแตกนะคะ อาทิเช่น คนสวย เราไม่ใช่ เอฟ ซี คุณเบลนะ แต่เรามองว่าใจคุณเบลสูงกว่าที่ใครหลายๆคนคิด ขอให้บุญกุศลที่คุณเบลสั่งสมมา ส่งผลให้คุณเบลเนี่ยเจอแต่สิ่งที่ดีๆ คนรักดีๆ เพื่อนดีๆนะคะ มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เขียวโกยทรัพย์ สวยทั้งใจขอให้มีแต่คนรักนะคะ สวยก็สวย เก่งก็เก่ง ช่วยแม่ค้า ช่วยโรงพยาบาลบริจาค ช่วยคนทุกข์ยาก แฟนคลับก็เยอะ พรีเซนเตอร์ก็ปัง ขอให้พรีเซนเตอร์เข้ารัวๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ต้องไปใส่ใจ เดี๋ยวก็มีคนมาเฉลย อยู่นิ่งๆสวยๆแบบคนมีสมองไม่ต้องนินทากรีดการ์ดแบบตลาดล่างเดี๋ยวก็ผ่านไป ติดตามตลอดไปค่ะ ละครเลยถูกชะตาค่ะ ชอบตั้งแต่แรกดู แม่นายคืนชีพค่ะ คิดสิคะ สวยมาก ค่ะ ไม่ว่าสาวเบลล่านะคะ จะหยิบจับอะไรหรือว่าโพสต์อะไรนะคะ ก็จะมีชาวเน็ตเนี่ยมาเม้นตามและให้กำลังใจกันรัวๆไปเลยจ้า ล่าสุดนะคะ แฟนคลับเบลล่าเนี่ยก็ได้รวบรวมสินค้าที่นางเอกสาวเบลล่าราณีนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ของปี สองห้าหกหก เยอะไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ตัว ตอกย้ำกระแสความนิยมไม่แผ่วเลยจริงๆนะคะ และเชื่อว่าจะมีงานเข้ามาให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามอย่างต่อเนื่องแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวอย่างของแบรนด์ต่างๆนะคะ ที่นางเอกสาวเบลล่าเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นะคะของปี สองห้าหกหก นะคะ อาทิ ซันซิล ลาซาด้า ซีวิต ยาสีฟันเทพไทย อาหารแมวเนโก ไฮยีน ครีมอาบน้ำ บีไนซ์ นะคะ เป็นต้นค่ะ ไม่ว่านางเอกสาวเบลล่านะคะ จะโพสต์หรือว่าลงอะไรเนี่ย ก็จะมีแฟนคลับชาวเน็ตนะคะ เข้ามากดให้กำลังใจตามเม้นต์กันรัวๆนะคะ อาทิเช่น อาหารแมวก็รับ เอ็นดู รถยนต์ต้องเข้าแล้ว เบลล่าทั้งสวยเก่งและขยัน สมัยเรียนก็ทำงานแบ่งเบาภาระทางบ้านมาตั้งแต่ม.ปลาย ชอบคนแบบนี้รู้ค่าของเงินเมื่อมีเงินก็ตอบแทนสังคมมีจิตสาธารณะวางตัวดี ไม่ติดชีวิตไฮโซขอให้สวยๆปังๆเรื่อยๆ รอติดตามผลงานจ้า ไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องพาพวกพ้องเพื่อนอัปเกรดตัวเองตอนอกหักก็เข้าวัดทำบุญ เอ็นดูนางนะคิดไม่ผิดที่ชอบนาง งานเยอะค่ะ เรียบร้อยน่ารักยิ้มหวานไม่แหกปากหัวเราะ love you เบลล่าไม่พูดเยอะเจ็บคอไม่ใช่เบลล่าไม่มีเพื่อนแต่เบลล่าไม่ว่างเจอเพื่อนเลย สามร้อยหกสิบห้า วันเบลล่าทำงานไป สามร้อยหกสิบหก วัน ปังมาก มีเงินในกระดาษนี้ด้วยค่ะ ปังมาก นี่คือการการันตีผลสู้ๆทำผลงานดีๆ หาเงินดีๆ เลี้ยงตัวเองดีกว่า ค่ะที่นี้รู้หรือยังคะใครจะอยู่ในวงการได้นานกว่ากัน สุดปังนี่ดูแค่โฆษณาในทีวีทุกวันคือเยอะจริงๆ แป๊บๆมีเบลล่าอีกแล้วคือเยอะมากแม่ ชอบความน่ารักของเบลล่าตัวจริงไม่ถือตัวไม่ว่ากับใครเคยเจองานเปิดตัวที่ เอ ไอ เอส ของ Oppo ยาย่าเบลล่าพรีเซนเตอร์สองคนนี้มาคู่กันลอยตัวเหนือดราม่าสวยๆ ส่วนตัวเองไม่ต้องลดตัวไปทะเลาะด้วยเพราะแฟนคลับปกป้องทำงานรับเงินรัวๆฉลาดมาก I love Bella ดังเด่นก็เป็นภัยด้วยความห่วงใย ส่วนผลงานทางด้านการแสดงปัจจุบันนะคะ เบลล่าเนี่ยยังคงเป็นนางเอกที่ขายฝีมือกำลังถ่ายทำละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะ ซึ่งเป็นภาคต่อของละครบุพเพสันนิวาส ซึ่งจะออนแอร์ให้ติดตามชมกันเมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คงต้องบอกว่ากระแสดราม่าเนี่ยไม่สามารถฉุดความปังของนางเอกคนสวยเบลล่าราณีแคมเปญได้จริงๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นแท่นซุปตาตัวท็อปของเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ของวงการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท้ายนี้นะคะเราก็มีคำคมในการดำเนินชีวิตมาฝากกันให้คิดนะคะ หากว่าเรามีความทุกข์จงใช้สติให้มาก เพราะความทุกข์จริงอายุมันสั้นนิดเดียว แต่เราชอบต่ออายุความทุกข์ด้วยการกลับไปคิดซ้ำซากในทุกเรื่องเดิมไปเติมไฟแห่งความทุกข์ มันก็เลยดับทุกข์ไม่ได้ เราต้องใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว เราต้องใช้ความสงบนิ่งของใจ เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลง เราต้องใช้ความเงียบของจิตเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจ จงใช้การเปลี่ยนแปลงเป็นบททดสอบความมั่นคงทางสติปัญญาของเราสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานข่าวสารสาระความบันเทิงไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสร้างความบันเทิงและสาระความรู้ให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ